อดใจมาได้ครับพี่น้องจ๋าน้ำมันขึ้นนักขนาดครับโอ้ยเจ็บเท้าก็เจ็บดูโอ้ยสุมาเถอะ โอ้แต่ก็ต้องเข้ามาดูบ้านครับดูบ้านแม่หลวงบางโห ปาโท บ้านหนองบัวอำเภอเถินจังหวัดลำปางครับพี่น้องจ๋า บัดเดี๋ยวนี้กะ น้ำมันมันขึ้นติ๊กๆครับตอนนี้นะดูบ้านแม่หลวงบางถึงขั้นใดขั้นอย่างเนี้ยขั้นที่สองแล้วอ่ะ จากเมื่อก่อนไม่เคยท่วมนะครับโอ้โห พอแล้ว สวนส้มเกี้ยงเปิ้ล ดู โอ้ยนั่น บอกแล้วว่าวันน้ำจะมาหนักมาหนัก อืม ดู โอ้ โตอุ้ยพี่น้องจ๋าอยู่ยากขนาดอ่ะนี่บ้านศรีวิชัยยังบะโถขนาดนี้เลย โอ้ยบ้านแม่หลวงบางพอ นี่ ป๊าด
จันจ้าจันซื้อจ้าที่บริษัทเคีย
อ๋อ นั่น
เออ
อาหารได้หรือยังเล่า
ได้แล้วค่ะ
ดีมาก ไม่อดแล้วใช่ไหมไฟมีไหมอ่ะ
ฮะ
ไฟมีไหม
ไฟก็มีน้ำก็มีค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ฮะ มี น้อยเดียว ใช่นะยาวกับ
โอ้ระวังระวังระวัง โอ้
เลสั่งเขาเออ
โอ้เรือเปิ้นเทศอ่ะ
เจ้า ดีแกน้องจันว่าน้อง
อืม
ขอบคุณน้องหน่อยจะนักเด้อยังน้องจันน้องหน่อยอ่ะ
อ๋อ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณอันอย่างก็กำนัน น้องจันแล้วก็อันอย่างนั้นเมื่อกี้ได้ยินนั่นนะขอบคุณเปิ้ลเมื่อกี้เปิ้ลมีขบวนมาแจกข้าวเอออีกอะไม่ใช่น้ำตื้นมา ต้องน้ำลึกๆนี่มาดูนี่ มันมิดหัวเลยนะฮะ โอ้ บ้านคุณยายหนูอือหือ โอ้ย ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมให้ท่านได้ดูบรรยากาศ บ้านผม ลำปาง ท่วม บ้านคุณวิเชียรตัวคันหมดเลยเสาะปลามีกับตุ่มต้องใช้ซีมาทา ไม่พอเหรอดู นู่นครอบครัวบันเทิง <laughs> เล่นน้ำกันวะโมโหเรื่องเลยกันเนาะมันคันโธ่ขอบอก นี่ผมก็ปล่อยให้น้ำมันไหลไปเมื่อกี้เชี่ยวมาก เดี๋ยว